สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official วันนี้ก็ กลับอีสาน กลับไปเติมกำลังใจ ครับผม ไรแต่รอรอรอ โอ้ย เห็นแต่ดาก ทั้งเทิงกับบ่ได้ขึ้น Coffee Shop and Restaurant ป้าหล่อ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  คิดเบิ้งจากหนักบ่หนัก อ๋อ ผ่านการใช้งานมาแบบว่า โอ้ย ใครบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาเด้อครับ ข้อยผู้หนึ่งล่ะบ่เคยเห็นไกลปานนี้ ห้องผู้โดยสาร ในห้องกัปตัน โอ้คันหู เอ้า มีรูด้วย ใหญ่จริง เข้าไปยัง พัดคอตายเด้อเฮ้ย ลงมาแม่ เอ้ย โอ้ยมีกาฝากด้วย กาฝากหัวใจหรือเปล่า เอช เอส ยู ที บี อะไรวะ แปดสาม ใหญ่อลังการมาก ขอบคุณ แอร์ปาร์ค ครับผม สถานที่โอเคมาก perfect โอ้ย ในแหง ไม่เคยพบไม่เคยพอครับผม เฮ้ย อันนี้จะกลับบ้านไป พักผ่อน ซ้อก็สิกลับไปนอน สิเฮ็ดอิหยังสินอนอย่างเดียวคือนอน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  พักผ่อนครับผม อาจจะไปหาหมอ <sighs> ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงครับ กราบขออภัยด้วย โอเคครับผม คลิปนี้เก็บไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ตะเวนขึ้นแล้ว สวัสดีครับ